ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ทางช่องของเซียนนาดีพารวยสุขุสุขคนครับ ครับมาแล้วครับหวยลาวพัฒนาบ่าวลาวนะครับ มาแล้วครับ ขณะนี้ก็เวลา 15 นาฬิกานะครับ 15 นาฬิกานะครับ บ่าวลาวมาแล้วเด้อครับเด้อ เอาสิลงให้ FC ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ FC เรียกร้องนะครับก็เลยจัดให้ FC นะครับสิเข้าสิหลุดนั่นเซียนนาดีบ่ ได้การันตีนำเด้อครับเด้อเพราะว่า เรียกเพิ่นมา จากฝั่งลาวนะครับเซียนนาดีบ่รับบ่รู้นำนะครับ ว่าเพิ่นสิ ออก หรือว่าบ่ออกนะครับ เป็นแนวทางนะครับนำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ วันนี้วันที่ 6 วันพุธที่ 6 ครับวันพุธที่ 6 ครับเซียนนาดีก็ลงมาอัดคลิปอีกต่อนะครับ หลังจากขึ้นไปหาพี่สาวแล้วนะครับ ยังพันได้กลับบ้านนะครับเด้อ รอพี่สาวอยู่นะครับ เขายาอยู่ วันพุธที่ 6 กันยายน 2566 ครับเซียนนาดีเขียนไว้แล้วจังค่อยสิว่างให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อครับเด้อ ก็รอลุ้นไปนำกันนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วิ่งลูดบนล่างนะครับ เอาวิ่งซื่อๆครับเพิ่นเขียนส่งมาให้เป็นเลขวิ่งซื่อๆครับ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งของบ่าวลาว วิ่ง 0 กับ 6 นะครับ 0 กับ 6 ครับ ชุดจับคู่นะครับ จับคู่ 60 60 นะครับ 69 นะครับ 69 68 นะครับ 8 86 86 ครับ ไม่ใช่ 68 ครับ 86 ครับ 86 แล้วก็ 65 65 64 แล้วก็ 62 นะครับ เลข 6 คู่ครับของบ่าวลาวนะครับ เลข 6 คู่นะครับ บ่าวลาว บ่าวลาวจากสปปลาว สปปลาว ครับมาช้าดีกว่าบ่มานะครับเนาะ มาช้าดีกว่าไม่มาครับ ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวสิวางไว้ให้พี่น้องเฮา ครับนี่คือตัวเลขของบ่าวลาวนะครับ ครับพี่น้องเฮายังภายในแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ยังภายในแคปหน้าจอนะครับแต่ว่าเซียนนาดี สีวงกลมไว้ให้พี่น้องเฮานะครับเพราะว่าเพิ่นเด่นมาแล้ว จังค่อยมาเบิ่งมาชมไปนำกันอีกนะครับ ตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นสิเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวเซียนนาดีสีลง ใส่สีให้ไล่ให้พี่น้องเฮา ให้เห็นชัดเจนนะครับ วิ่ง0กับ6เด่นที่6ครับ ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นของบ่าวลาวนะครับมีอยู่2คู่นะครับ60นะครับ60แล้วก็69ครับพี่น้อง ครับมามือนี้นะครับ FC ลาวไลน์นะครับ เซียนนาดีมา โรงพยาบาลศูนย์นะครับอยู่อุดร มีแต่คนลาวนะครับมารักษานะครับ <coughs> คนลาวนะครับเพิ่นเป็น เพื่อนบ้านเฮานะครับเพิ่นเขามารักษาอยู่ฝั่งไทยเฮานะครับ ครับเรียบร้อยแล้วบัดพี่น้องรอแคปแต่หน้าจอไปโหลดครับบัดนี้ รอแคปแต่หน้าจอเท่านั้นครับพี่น้อง ใจเย็นๆเด้อครับเด้อ ได้แท้ครับตัวเลขของบ่าวลาวนะครับ ครับ ก็ให้พี่น้องเข้าแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ครับ วันพุธ ที่6นะครับกันยายน2566ลาวพัฒนา วิ่ง0กับ6นะครับ จับคู่นะครับ60 68 62 69 65 64บ่าวลาวนะครับ บ่าวลาวจากสปป.ลาวนะครับ ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ FC ฟังเล่านะครับที่ส่งตัวเลข แนวทางนะครับมาให้เซียนนาดีนะครับได้ลงให้ FC ให้พี่น้องเฮานะครับเด้อ บ่าวลาวจากสปป.ลาวครับ ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันสุขูสุคนครับ สำหรับตัวเลขนะครับทางช่องเซียนนาดีก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับ FC มั่นใจอาจารย์ใดหรือว่าเคย เห็นอาจารย์ใดเขานะครับก็ จังค่อยเขาไปเบิ่งผลงานของเพิ่นนะครับไป เบิ่งไปนี่มันชนกันบ่มีตัวชนมีตัวใกล้กันบ่นะครับ ครับเพราะว่าบ่าวลาวนี่เซียนนาดีตามมา พึ่งเขารอบเดียวเด้อครับเด้อ พึ่งเขารอบเดียวต้องงวด มันเขาอีหยังเนาะ หลังจากนั้นก็มีแต่เลขวิ่งนะครับเขาของบ่าวลาว ตามให้3งวดนี่คืองวดที่4นะครับเด้อ งวดที่4ครับ ที่เซียนนาดีตามให้เดี๋ยวนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮา สุขูสุขคนนะครับ เฮงๆปังๆรวยๆไปนำกันครับสวัสดีครับ